สวัสดีครับ พามาชมพญาครุฑนะครับ เป็นครุฑธนาคารเก่า ไซส์ขนาด 70 เซนนะครับ ความกว้างสูงเท่ากันนะครับ องค์นี้สภาพสวยสมบูรณ์นะครับ พร้อมบูชานะครับ เป็นพญาครุฑแขวนผนัง นะครับ สภาพเก็บสีนะครับ พร้อมบูชาได้เลยนะครับ เป็นครุฑมือสองนะครับ อีกองค์เป็นครุฑเหมือนกันนะครับ องค์นี้ไซส์ 50 เซนนะครับ แบบนี้เปิดอยู่ 6,000 นะครับ รวมส่งฟรีครับ มีพร้อมส่งอย่างละองค์นะครับ องค์นี้เปิดอยู่ 8,500 รวมส่งนะครับ เป็นพญาครุฑหน้าเทพนะครับ บูชา ในบ้านบูชาในสำนักงานนะครับ พุทธคุณหนุนการงานบารมีนะครับ ประดับบารมี สนใจทักทายพูดคุยได้นะครับ มีพร้อมส่งนะครับ อย่างละองค์หมดแล้วหมดเลยนะครับ